สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงิน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2567 ค่ะ ลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม ดาวประจำตัวเป็นราชาโชค อยู่ในภพแห่งการริเริ่มใหม่ ดาวการงานเดินเร็วผิดปกติ แต่อยู่ในภพเรือนที่ดีทั้งสิ้น ดาวแห่งความเจริญรุ่งเรือง ประกบดาวการงาน ดาวการเงินอยู่ในภพเรือนแห่งสังคมเพื่อนฝูง และการเดินทาง ภพเรือนการเงินมีดาวแห่งการริเริ่มใหม่ และดาววินาศสถิตอยู่ มีเกณฑ์ได้ริเริ่มโปรเจกต์โครงงานใหม่ๆ มีไอเดียบรรเจิดในการทำงาน ยิ่งไปพบปะผู้คนเยอะๆ ยิ่งมีหนทางในการสร้างรายได้ ดาวโชคลาภทับตัว มีสิทธิ์ได้โชคลาภแบบฟลุกๆ แต่ระวังจะเก็บเงินไม่อยู่ อาจมีข้าวของแตกหักเสียหาย ให้ต้องเสียเงินซ่อม คนรอบข้างช่วยเหลือดี แต่ลูกน้องอาจดื้อหน่อย มีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดาวประจำตัวเกือบตลอดทั้งเดือนค่ะ ลัคนาราศีตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน ดาวประจำตัวเป็นมหาจักร อยู่ในภพเรือนแห่งการติดต่อสื่อสาร และการเดินทาง ก่อนจะย้ายเข้าภพเรือนแห่งการลงหลักปักฐานในครึ่งเดือนหลัง ดาวการเงินกุมดาวประจำตัวอยู่ช่วงหนึ่ง และอยู่ในภพเรือนที่ดี ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ ผนึกกำลังกับดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็งดวงชะตา ใครที่เคยขอพรเรื่องการงานการเงินเอาไว้ พรอาจสำฤทธิ์ผล แต่ดาววินาศประกบดาวแห่งความสำเร็จตลอดเดือน มีเกณฑ์ทำงานดีแต่ไม่มีคนเห็น ต้องอดทนทำไปก่อน บุญจะหนุนนำให้ดวงเปิด มีคนเห็นคุณค่าในที่สุด ช่วงนี้ไม่ควรริเริ่มงานใหม่ และใครที่มีลูกน้องอาจต้องปวดหัวหน่อยค่ะ ลัคนาราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม ดาวการงานสถิตเล็งลัคนา กุมกับดาวการเงินอยู่ช่วงหนึ่ง และมีดาวแห่งการติดต่อสื่อสารสัมพันธ์ด้วย ทำให้ปากพารวย ไปติดต่อการงานอะไรจะสำเร็จด้วยดี ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวแห่งความเจริญรุ่งเรือง ก็ยังสถิตอยู่ในภพเรือนการงาน มีดาวเกตซึ่งเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตร่วมด้วย งานสุจริตทั้งหมดจะประสบผลสำเร็จดี แต่ระวังมีศัตรูแฝงที่มาในรูปแบบของมิตร หรืออาจมีคู่แข่งทางการค้าที่คอยจ้องเลียนแบบงาน ดาวการเงินดีช่วงครึ่งเดือนแรกต้องรีบกอบโกย เพราะครึ่งเดือนหลังจะย้ายเข้าภพมรณะ มีรายจ่ายเยอะ ยังดีที่ดาวโชคลาภเล็งลัคนา มีลาภลอย แต่ก็อาจจะเก็บไว้ไม่อยู่ค่ะ ลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ดาวประจำตัวสถิตอยู่ในภพเรือนแห่งดาวคู่มิตรใหญ่ มีเกณฑ์เป็นคู่โชคเทวฤทธิ์ ดาวพฤหัสเป็นปทุมเกณฑ์ ดาวการงานย้ายจากภพเรือนวินาศมาทับลัคนา ดาวการเงินอยู่ในภพเรือนที่ดี แต่มีดาวมรณะสัมพันธ์กับตัวตนตลอดทั้งเดือน ต้องระวังสุขภาพ ครึ่งเดือนแรกเหนื่อยหน่อย ปัญหารุมเร้า ครึ่งเดือนหลังดีขึ้นเยอะ มีผู้ใหญ่และพวกพ้องคอยช่วยเหลือ ลูกน้องที่เคยมีปัญหาก็จะกลับมาปรับจูนกันได้ดีขึ้น การเงินไม่อู้ฟู่แต่ไม่อับจน เพราะดาวแห่งความโชคดีทับตัว จึงมีตัวช่วยทำให้รอดพ้นทุกปัญหาค่ะ ลัคนาราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน ดาวประจำตัวสถิตอยู่ในภพเรือนอริช่วงครึ่งเดือนแรก แล้วย้ายเข้าภพเรือนที่ดี แต่มีมาตรฐานเป็นประ คืออ่อนแรง ดาวการงานย้ายจากภพเรือนที่ดี เข้าภพเรือนอริ ดาวการเงินย้ายออกจากภพเรือนอริมะเร็งลัคนา เป็นเดือนที่มีดาวสัมพันธ์กับภพเรือนอริเยอะ ทำให้มีอุปสรรคปัญหาค่อนข้างมาก ต้องอดทน ยังดีที่ดาวพฤหัสส่องแสงถึง กุมกับดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย ทำให้ประคองสติได้ดี จึงผ่านพ้นปัญหาด้วยสติปัญญาและพลังบุญ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวกรรมเล็งลัคนา ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวบุญส่งผลถึงลัคนา กรรมเก่าไล่ล่า แต่บุญใหม่ช่วยทัน ช่วงนี้ทำบุญเยอะๆ อุปสรรคปัญหาจะเบาบางลงค่ะ ลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ดาวประจำตัวสถิตอยู่ในภพเรือนการเงิน แล้วย้ายไปอยู่ในภพเรือนแห่งการติดต่อสื่อสาร ดาวการงานกุมกับดาวแห่งความสำเร็จ อยู่ในภพเรือนที่ดีตลอดทั้งเดือน แต่ก็มีดาวมรณะมาสัมพันธ์ด้วย ดาวการเงินเป็นราชาโชค แต่อยู่ในภพเรือนแห่งอุปสรรคปัญหา ดาวมฤตยูยังเล็งดวงชะตา เป็นช่วงพร้อมสู้ พร้อมลุยปัญหา มีพลังบวก แต่ระวังจะไปบวกไปปะฉะดะกับเขาจนสร้างศัตรู โดดเด่นจะเป็นภัย งานสำเร็จแต่เหนื่อย คนรอบข้างไม่ค่อยช่วย ยังดีที่เจ้านายและลูกค้ายังสนับสนุนค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ลัคนาราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายน ดาวประจำตัวและดาวการงานเป็นราชาโชคอยู่ในภพการเงิน ดาวราหูทับลัคนาทำให้ว้าวุ่นได้ง่าย แต่ดาวเกตกุมดาวประจำตัวจะฝ่าความวุ่นไปได้ด้วยการครองสติที่มั่นคง ดาวแห่งความสำเร็จอยู่ในมุมปิดบังซ่อนเร้น ดาวการเงินย้ายจากภพเรือนการงานเข้าภพเรือนแห่งความสำเร็จ มีปัญหาให้แก้ไขเยอะ มีอริศัตรูด้วย แต่ไม่ยืนเป็นเป้านิ่ง สู้ทุกปัญหา พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส แล้วเรื่องร้ายๆจะกลับกลายเป็นเรื่องดีๆ ได้แสดงฝีมือ ได้สะสมคะแนนเก็บเพื่อการเติบโตในเบื้องหน้า รายจ่ายเยอะ แต่ก็มีเงินให้จ่ายค่ะ ลัคนาราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ดาวประจำตัวย้ายออกจากภพมรณะเข้าสู่ภพเรือนแห่งความสุขความเจริญ ดาวการงานเป็นราชาโชคอยู่ในภพแห่งความสำเร็จ มีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กุมดาวการงานด้วย ฟ้าประทานพรให้เติบโตก้าวหน้า ผู้ใหญ่เมตตา ลูกค้าเอ็นดู ได้เลื่อนขั้น หรือได้ออเดอร์สินค้าล็อตใหญ่ แต่ดาวการเงินย้ายเข้าภพมรณะ เงินได้แน่แต่ต้องรอหน่อย หรือถ้าได้เงินเร็ว อาจเก็บไว้ไม่อยู่ โดยเฉพาะครึ่งเดือนแรก ระวังต้องเสียเงินไปกับการรักษาสุขภาพ หรือมีรายจ่ายเยอะ เรื่องลูกหลานและสัตว์เลี้ยง ภาษีสังคมก็เยอะอีกต่างหาก ต้องควบคุมการเงินดีๆค่ะ ลัคนาราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม ดาวประจำตัวสถิตอยู่ในภพเรือนการเงิน ดาวการเงินสถิตอยู่ในภพเรือนแห่งการเดินทางและสังคมเพื่อนฝูง เป็นราชาโชค และยังมีดาวเกต ซึ่งเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กุมด้วย งานสุจริตทุกรูปแบบจะประสบความสำเร็จดี แม้ดาวการงานจะย้ายเข้าภพเรือนวินาศก็ตาม แต่ดาวบุญช่วยไว้จะผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้ แต่อาจอึดอัดหน่อย โดนกดดัน เพราะดาวเสาร์ทับลัคนาทำให้เครียดง่าย แต่ก็ผ่านพ้น เพราะมีดาวแห่งความสำเร็จมากุมดาวการงานด้วย รายรับยังดี อาจได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย แต่ระวังจะเก็บเงินไม่อยู่ เพราะโดนดาวราหูค้นทรัพย์อยู่ค่ะ ลัคนาราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน ดาวประจำตัวย้ายออกจากภพมรณะเข้าสู่ภพเรือนแห่งความสุขความเจริญที่เคยเจ็บป่วยอ่อนล้าจะกลับมาเข้มแข็งหายป่วย ดาวการงานอยู่ในภพเรือนแห่งความสำเร็จดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองอยู่ในภพเรือนการงานดาวการเงินเดินเร็วผิดปกติแต่อยู่ในภพเรือนที่ดีตลอดทั้งเดือนเงินพุ่งเข้าหามีรายรับเข้ามาหลายทางทั้งจากงานหลักงานเสริมหรือคนรักอาจให้เงินก็ได้ถ้าไม่มีคนรักก็อาจได้จากญาติผู้ใหญ่มันทำตัวน่ารักน่ารักกับคนรอบข้างเข้าไว้มีสิทธิ์ผู้คนเอ็นดูพาไปกินฟรีเที่ยวฟรี ดาวพฤหัสยังคงหลบมุมอยู่ในภพเรือนเสียหายจึงไม่อาจช่วยให้เติบโตก้าวหน้าได้เร็วนักแต่ทำงานดีเข้าไว้มีคนเห็นค่อยๆสะสมคะแนนเก็บค่อยๆเติบโตก็ได้ค่ะ ลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ดาวประจำตัวย้ายจากภพเรือนแห่งความเจริญรุ่งเรืองเข้าสู่ภพเรือนการงานดาวการงานอยู่ในภพเรือนแห่งความสำเร็จ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่สถิตทับลัคนากุมกับดาวเกตซึ่งเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวการเงินเดินสัมพันธ์ดีกับดาวประจำตัวตลอดทั้งเดือน เดือนนี้บุญหล่นทับมักได้โอกาสดีๆด้านการงานผู้ใหญ่สนับสนุนมีลูกค้ารายใหญ่พุ่งเข้าหามีหนทางมากมายในการสร้างรายได้เพิ่มอยู่ที่ขยันหรือไม่อาจได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยแต่จะมาในรูปแบบของคนรอบข้างที่คอยช่วยเหลือมากกว่าจะมาเป็นเงินก้อนแต่ถ้ามาเป็นเงินก้อนต้องได้แบบลับๆหรือได้แล้วต้องอุบไว้อย่าบอกใครมิเช่นนั้นจะเก็บไว้ไม่อยู่เพราะดาวโชคลาภอยู่ในภพเรือนวินาศค่ะ ลัคนาราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม ดาวประจำตัวและดาวการงานย้ายจากภพเรือนแห่งการริเริ่มใหม่เข้าสู่ภพเรือนแห่งอุปสรรคปัญหา ดีที่ดาวการเงินเดินอยู่ในภพเรือนที่ดีตลอดทั้งเดือนแม้ครึ่งเดือนหลังจะมีปัญหาเยอะแต่ก็ยังหาเงินหารายได้ได้มั่นคงอยู่ แต่ถ้าต้องการริเริ่มโปรเจกต์โครงงานใหม่ๆต้องรีบทำช่วงครึ่งเดือนแรกถ้าเริ่มในครึ่งเดือนหลังจะขรุขระมากไม่ราบรื่น ดาวพฤหัสหลบมุมอยู่ในภพเรือนมรณะไม่ค่อยมีใครช่วยเหลือยังดีที่ไม่มีใครทำร้ายทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเอง ดาวราหูเล็งลัคนาทำให้ทดท้อง่ายทั้งๆที่ทำงานเก่งแต่อาจไม่เชื่อมือตัวเองหรืออาจคิดฟุ้งซ่านน้อยใจในโชคชะตาแนะนำให้นั่งสมาธิบ่อยๆอาจช่วยลดกำลังร้ายๆของดาวราหูและช่วยเพิ่มพลังบวกให้ดวงชะตาได้ค่ะ
ฝาก YouTube อีกช่องหนึ่งของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องราวสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักแต่งนิยายด้วยใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์ 1 เรื่องนะคะ คือเรื่องปลายฤทัย แล้วก็มีนิยายในรูปแบบของ อีบุ๊กอีกหลายเรื่อง วางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กค่ะ สนใจสามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ ลิงก์ของช่องกอใจและลิงก์ของเว็บเมปอีบุ๊กเก็บแปะเอาไว้ให้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ